สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มีรายงานว่าเชลซีสนใจวิกเตอร์โอซิเมนนะครับ แล้วก็สนคว้าราฟินญาด้วยนะครับ รวมไปถึงอนาคตของเมสันเมาท์ที่มีโอกาสย้ายทีมสูงมากนะครับ จะเป็นยังไงรอฟังกันได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลย Kodcool Perfume นะครับ ใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ ส่งวันต่อวันต้องไปที่ร้านนี้เลยครับ Shopee ก็มี Lazada ก็มีเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็มครับ มีให้เลือกหลายกลิ่น เป็นร้อยกลิ่นเลยนะครับ Dior Chanel Jo Malone มีครบเลย แล้วก็ช่วงนี้ครับ ทางร้านเขามี Flash Sale Promotion วันที่ สิบห้า มีนาคมนี้นะครับ ฉลองเชลซีผ่านเข้ารอบ ยู ซี แอล เพราะว่าเจ้าของเขาเชียร์เชลซีนะครับ ก็มีลดราคาน้ำหอม สิบเปอร์เซ็นต์ หลายกลิ่นเลยนะครับ มีช่วงเวลาตอนเที่ยงคืนถึงตีสอง แล้วก็ เก้าโมงถึงเที่ยงนะครับ ใครไม่อยากพลาดไปกดแจ้งเตือนกลิ่นที่ชอบได้เลย สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทใน Shopee สั่งครบ หนึ่งพัน บาท ลด หนึ่งร้อย บาทเหมือนเดิมด้วยนะครับ ฝากบ้านชีสเค้กเขาใหญ่รีสอร์ทด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสวยงามนะครับ ที่พักสไตล์มินิมอลนะครับ สั่งหมูกระทะมาทานได้ เห็นวิวเขาใหญ่ สามร้อยหกสิบ องศาต้องไปที่นี่เลยนะครับ พร้อมสระว่ายน้ำรวมเป็นสระเกลือสะอาดบริการดุจญาติมิตรครับ เหมือนคุณมาพักบ้านตัวเอง ราคามิตรภาพสนใจ inbox ไปที่ Facebook Fanpage หรือโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด สอง หนึ่ง แปด สาม สาม แปด เบอร์เดียวเท่านั้น หรือว่าสามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรก็ได้ บรรยากาศสวยงามน่าไปเที่ยวมากๆเลยนะครับสำหรับบ้านชีสเค้กเขาใหญ่นะครับ ขอบคุณยาแก้ไอตาขันตีด้วยครับ ใครเจ็บคอไอมีเสมหะไปจัดกันได้ แล้วก็ใครที่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อนไปจัดสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองได้เลยนะครับ อยู่กับช่องปีเตอร์โบ๊ทมายาวนานกว่า สี่ ปี ถ้าไปสั่งซื้อถ้าบอกมาจากช่องผมนะ สั่งครบ พันห้าร้อย ลด หนึ่งร้อย บาทไม่พอ ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ โอเค มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้ผมอาจจะเสียงไม่ดังมากเพราะว่า ไม่สบายนะครับ ท้องเสียทั้งคืนเลยนะครับ วันนี้ต้องลางานแล้วก็ใช้วิธีการ work from home จากที่บ้านแทนด้วยส่งข่าวไปแทนนะครับ มาดูข่าวกันหน่อยนะครับ ก็เริ่มจากเมสันเมาท์นะครับ ก็มีรายงานจากนักข่าวดังครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน โรมาโนอัปเดตครับ บอกว่าตอนนี้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างเชลซีกับเมสันเมาท์ยังห่างไกลจากการบรรลุข้อตกลงกันได้นะครับ แล้วก็ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ที่ต้องคุยกันต่อ ตอนนี้ยังไม่ได้มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายเกิดขึ้นนะครับ ว่าจะเอายังไงดี แต่ก็เริ่มมีโอกาสครับที่เมาท์จะย้ายออกจากเชลซีมากกว่าเดิม ซึ่งก่อนจะถึงช่วงซัมเมอร์เนี่ย ถ้ายังหาข้อตกลงกันไม่ได้ ถ้ายังไม่เคลียร์ว่าจะต่อสัญญากันหรือเปล่าเนี่ย ก่อนถึงช่วงซัมเมอร์นะ เชลซีจะพิจารณาขายเมสันเมาท์แน่นอนนะครับ ในคลิปของช่องฟาบริซิโอโรมาโนครับยังลงเพิ่มเติมเลยครับบอกว่าค่าตัวเนี่ยเชลซีก็ไม่ขายถูกๆนะครับแล้วก็ตอนนี้จะมีหลายทีมทั่วยุโรปที่ให้ความสนใจหนึ่งในนั้นคือลิเวอร์พูลครับที่ติดตามสถานการณ์ของเมาส์มาสักพักแล้วนะครับก็ตอนนี้ห่างไกลจากการบรรลุข้อตกลงกันได้ ไอ้คำว่า big gap เนี่ยคือช่องว่างขนาดใหญ่เนี่ย still big gap ของของโรมาโน่เนี่ยมันน่าจะหมายถึงทั้งเชิงตัวเลขแล้วก็เชิงของระยะเวลาสัญญาด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างเรื่องค่าเหนื่อยเนี่ยตัวเลขที่เชลซียื่นให้เนี่ยมัน rate ประมาณแสนเจ็ดถึงสองแสนน่ะประมาณนี้ครับแสนเจ็ดถึงสองแสนบางสื่อก็บอกแสนแปดแสนเก้าก็ว่ากันไป แต่เหมือนฝั่งนักเตะเนี่ยอยากได้ rate ประมาณ สองแสนห้าหมื่น พอๆกับริสเจมส์นะครับซึ่งตัวเลขเนี้ยมันยังตกลงกันไม่ได้นะครับรวมไปถึงเรื่องระยะเวลาสัญญาด้วยเชลซียื่นไปที่ หกถึงแปด ปี เราไม่รู้เท่าไหร่นะอาจจะ หก อาจจะ เจ็ด อาจจะ แปด เราไม่ทราบ แต่เหมือนกับตัวเมสันเมาส์เนี่ยอยากได้สัญญาที่ ห้า ปีนะครับเพราะว่าไม่อยากมีข้อผูกมัดยาวนานขนาดนั้น เกี่ยวกับเรื่องเงินค่าเหนื่อยเนี่ยทาง Daily Mail เขาก็ลงข่าวนะครับบอกว่าจริงๆถ้าเมสันเมาส์ตอบรับ rate ประมาณเนี้ยแสนแปดถึงสองแสนเนี่ยโอ้โหก็รับทรัพย์เยอะอยู่นะครับเพราะว่าตีเป็นต่อปีเนี่ย ปีหนึ่งมันประมาณสิบล้านปอนด์เลยครับแล้วก็การที่ปล่อยให้ตัวเลขมันไม่มีการอัปเดตตัวเองยังรับค่าเหนื่อยประมาณ เจ็ด แปด เก้าหมื่นอยู่เนี่ยรับมาสักพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยเงินของเมสันเมาส์ก็จะหายไปตกปีละสิบล้านปอนด์สิบล้านปอนด์เขาก็เลยมองว่าจริงๆควรจะรีบตกลงสัญญาฉบับใหม่กันโดยเร็วที่สุดเพื่อให้เงินเนี่ยมันไปถึงตัวเมสันเมาส์ให้มันคุ้มค่าด้วยนะครับทุกวันนี้ได้แค่ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น ปอนด์เท่านั้นนะครับ เกี่ยวกับข่าวนี้นะครับความเห็นของแฟนบอลต่างประเทศนะเขาก็มีแบ่งเป็นสองกลุ่มครับกลุ่มที่อยากให้อยู่ต่อมากๆก็จะบอกว่า เมาท์เนี่ยไม่เคยมีข่าวฉาวไม่เคยมีทัศนคติเชิงลบกับสโมสรแล้วก็พร้อมเล่นเสมอเมื่อถูกเรียกตัว ไม่ค่อยเจ็บด้วยแต่เมื่อเขาขอสัญญาที่ดีกว่าเดิมแฟนบอลกลับไปต่อต้านซะงั้นเมสันเมาท์ควรได้รับสิ่งที่มันดีกว่านี้นะครับอันนี้คือคนที่แบบอยากให้อยู่ต่อส่วนอีกความเห็นหนึ่งนะครับเขาก็บอกประมาณว่าก็อยากให้อยู่ต่อแต่ก็มีมุมเข้าใจสโมสรเหมือนกันเขาบอกว่า พวกเราก็รักเมสันเมาท์นะเพราะว่าเขาเป็นเด็กปั้นสโมสรแต่ด้วยฟอร์มตอนนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยครับว่าสโมสรจ่ายค่าเหนื่อยมหาศาลตามที่เรียกร้องอาจจะไม่ไหวเพราะแนวทางใหม่ก็คือบรรดานักเตะที่เซ็นมาตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ยไม่มีใครค่าเหนื่อยแพงเวอร์เลยแต่ว่าเวลาก็ยังพอมีนะขอให้ในอนาคตเนี่ยหาข้อตกลงกันให้ได้นะครับอันนี้ก็คือความเห็นหลักๆที่ผมไปอ่านมาจากต่างประเทศนะครับ ทีนี้ครับไปดูความเห็นของอดีตนักเตะกันบ้างฟอรองมาลูด้านะครับอดีตปีกซ้ายของเชลซีนะครับก็เล่นยุคเดียวกับดร็อกบาอาเนลกานะครับแก๊งสามตัวรุกที่โหดแล้วก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกปีสองพันสิบนะ มาลูด้าบอกว่าเมสันเมาท์ควรปฏิเสธลิเวอร์พูล แล้วก็ควรอยู่เชลซีต่อไป ผมไม่คิดว่าเขาควรย้ายออกจากเชลซีจริงอยู่ว่าตอนนี้เขาเสียตัวหลักไปแต่สโมสรระดับเชลซีเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีการแข่งขันแย่งตำแหน่งที่หนักหน่วงอยู่แล้ว เมาท์เนี่ยเป็นเหมือน ดี เอ็น เอ ของเชลซีเลยนะ แล้วก็เขารักสโมสร เมื่อดูผลงานตั้งแต่ขึ้นชุดใหญ่เขาลงเล่นเยอะมากทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาติ ร่างกายมันก็อาจจะมีอ่อนล้ากันบ้าง จริงๆเนี่ยเมสันเมาท์ไม่ควรคิดย้ายทีมเพียงเพราะเริ่มจะหลุดตัวจริง เพราะต่อให้ย้ายไปลิเวอร์พูลก็ไม่ได้การันตีเหมือนกัน เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะลงเล่นทุกนัด โปรแกรมมันก็เยอะเหมือนกัน ผมยังคิดเสมอว่าเมาท์เป็นส่วนหนึ่งของเชลซี สโมสรควรเก็บเขาไว้ เขายังอายุน้อย มีพรสวรรค์แต่ได้แชมป์ ยู ซี แอล กับเชลซี แล้วก็ผมอยากให้เขาอยู่กับเชลซีต่อไปนะครับ อันนี้คือความเห็นของมาลูด้า ในมุมของผม ผมแสดงความเห็นมาหลายรอบแล้วนะครับว่าใจเขาใจเรานะครับ มุมเมสันเมาท์ที่เขาจะอยากได้เงินดีกว่าเดิม เราเข้าใจ แต่มุมสโมสรก็เข้าใจเช่นกันว่ามันก็ต้องแบบมีฟอร์มมามาด้วย ผมถึงพูดมาเสมอนะครับว่ามันควรคนละครึ่งทาง ก็เอาเนี่ยแสนเจ็ดแสนแปดเนี่ยเป็นเงินต้นก่อนก็ได้ เป็นเงินการันตีที่เมาท์ได้ทุกสัปดาห์แน่ๆนะครับ ปีนึงก็เกือบสิบล้านปอนด์ก็ไม่น้อยนะครับ แล้วใส่ add-on ถ้าผลงานเทพๆนะครับ อาจจะใส่ add-on สอง step ก็ได้นะ step แรก ถ้าผลงานหลังจากนี้เทพๆนะครับ คุณก็มีโอกาสได้สัปดาห์หนึ่งพุ่งไปถึง สองแสนสาม สองแสนสี่ สองแสนห้า ตามฟอร์มการเล่นเลย และอีก step หนึ่งคือถ้าเกิดคุณเล่นได้ดี ฟอร์มเทพแบบนี้ต่อเนื่องสัก ครึ่งซีซั่นหรือหนึ่งซีซั่นเต็มๆ จาก add-on นะครับแสนแปดเงินต้น รวม add-on สองแสนห้า อาจจะเปลี่ยนเป็นเงินต้น สองแสนห้า ในอนาคตก็เป็นได้ ผมว่ามันก็ต้องคนละครึ่งทางนะครับ คือใจถ้าเลือกได้ ก็ยังอยากให้อยู่ต่อนะครับ แม้ว่าฟอร์มตอนนี้จะไม่ค่อยดี แต่ว่าคนเรามันก็ฟอร์มตกกันได้นะครับ ซึ่งถ้าอยู่ต่อแล้วเอาเป็นมุมที่ผมบอกเนี่ย ผมว่ามันก็อาจจะ win-win ต่อทุกฝ่ายก็ได้ ส่วนในเรื่องของระยะเวลาสัญญาเนี่ย อันนี้ผมเข้าใจมุมนักเตะนะว่า โอ้โห ถ้ามันเซ็น แปด ปีอ่ะ ป่านนั้น สามสิบ กว่าเลยนะ พอหมดสัญญาเนี่ย ถ้าเกิดอยากจะหาความท้าทายใหม่ๆในอนาคตมันก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ว่าตัวเลขเนี่ยอยากให้หาแบบข้อตกลงตรงกลางกันให้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็อ่ะยังพอมีเวลานะครับ อีกประมาณ อ่า สามเดือนนะครับ กว่าจะเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ก็ขอให้เจรจาตกลงกันให้ได้ละกันนะครับ จากเรื่องของเมสันเมาท์ครับ ไปดูกันที่คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูหน่อยนะครับ ก็อ่าอันนี้นะครับเป็นข้อมูลจากทาง ทางของฟลอเรียนเพทเทนเบิร์กนะครับ คนนี้เป็น tier หนึ่งสายฟุตบอลเยอรมันเลยนะครับ เพทเทนเบิร์กบอกแบบนี้ครับ บอกว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูแนวรุกของ อาร์ บี ไลป์ซิกเนี่ยจะย้ายไปร่วมทีมเชลซีแน่นอนหลังจบฤดูกาลนี้ เพราะว่าเขาสอบถามแหล่งข่าวแล้วก็ได้รับการยืนยันมาแล้วนะครับว่าเอ็นคุนคูจะไปสแตมฟอร์ดบริดจ์แน่ ไม่ว่าผลงานของเชลซีในซีซั่นนี้จะลงเอยแบบไหนก็ตาม เพราะเซ็นสัญญาไปแล้วนะครับ เป็นสัญญาระยะยาวด้วย ค่าตัวประมาณ หกสิบ ล้านยูโร แล้วก็จะประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์ นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็หลักๆเลยก็คือที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการวัดความแม่นยำกันของทางเพลเทนเบิร์กกับของฟาบริซิโอโรมาโนคือช่วงที่มีข่าวใหม่ๆเพลเทนเบิร์กเขาจะบอกว่า ยังไม่ได้เซ็นนะครับแล้วก็ไอ้ที่ไปตรวจร่างกายเป็นตรวจร่างกายเกี่ยวกับประกันมากกว่าไม่ได้เกี่ยวกับการตรวจร่างกายเพื่อย้ายไปเชลซีแต่โรมาโน่ก็ค้านตลอดครับโรมาโน่ก็บอกว่าเซ็นแล้วแล้วก็ไอ้การตรวจร่างกายมันคือการตรวจเพื่อย้ายไปเชลซีเลยนะครับซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ขัดแย้งกันแต่ว่าระยะหลังเดือนสองเดือนหลังเนี่ยทางเพเทนเบิร์กเหมือนจะได้ข้อมูลชุดเดียวกับโรมาโน่แล้วนะก็คือเพเทนเบิร์กก็จะไม่ได้แย้งทางโรมาโน่แล้วที่บอกว่ายังไม่ได้เซ็นตรวจร่างกายเกี่ยวกับประกันพวกนี้ไม่มีแย้งแล้วเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยเพเทนเบิร์ก confirm มาสองรอบแล้วนะครับว่าเซ็นแล้วจริงๆนะครับก็เอ็นคุนคูย้ายไปเชลซีแน่นอนนะครับส่วนทางโรมาโน่เนี่ยพอเห็นเพเทนเบิร์กลงข่าวนี้เขาก็ออกมา repost เก่าของตัวเองครับแล้วก็บอกว่าไม่เคยมีข้อสงสัยในดีลนี้อยู่แล้วเพราะว่าเอ็นคุนคูเซ็นกับเชลซีไปตั้งแต่เดือนธันวาคมเอกสารมันจบลงไปแล้วทุกอย่างจะมีผลตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปก็เดี๋ยวรอจบฤดูกาลค่อยประกาศอย่างเป็นทางการนะครับสัญญาของเอ็นคุนคูจะเป็นตั้งแต่ใหม่เชลซีวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับก็เตรียมต้อนรับเอ็นคุนคูล่วงหน้าเลยนะครับก็ ผลงานเจ้าตัวเนี่ยจริงๆเจ้าตัวเคยเจ็บหนักจนพลาดฟุตบอลโลกใช่ไหมครับแล้วก็ หลังจากหายเจ็บกลับมาเพิ่งลงสนามไม่กี่นัดเนี่ยฟอร์มยังไม่เปรี้ยงเท่าไหร่นะครับเพิ่งทำไปหนึ่งแอสซิสต์แต่ภาพรวมทั้งซีซั่นยังถือว่าดีนะถ้าดูฟอร์มช่วงก่อนเจ็บไปด้วยเนี่ย ก็เอ็นคุนคูเนี่ยทำไปแล้วสิบหกประตูกับสองแอสซิสต์ในนามสโมสรทุกรายการนะครับปีนี้เหมือนปรับสไตล์นะครับไปเป็นตัวยิงเต็มรูปแบบเลยหลังจากปีก่อนทั้งยิงทั้งส่งนะครับเล่นเป็นหน้าต่ำปีนี้บางนัดเนี่ยโดนจับไปยืนเป็นสไตรเกอร์เบอร์เก้าเลยนะแล้วก็อย่างนัดล่าสุดที่เล่นเนี่ยของเจ้าตัวเนี่ยก็โดนจับไปยืนเป็นกองหน้าด้วยเพราะฉะนั้นปีนี้มันเริ่มไม่ค่อยส่งละ เริ่มไม่ค่อยมีแอสซิสต์แล้วนะครับแอสซิสต์น้อยแค่สองครั้งเองในนามสโมสรแต่ว่ายิงเยอะสิบหกประตูอันนี้ขนาดเจ็บไปนะถ้าไม่เจ็บไปน่าจะยิงยี่สิบบวกแล้วนะครับสำหรับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูก็เตรียมต้อนรับล่วงหน้านะครับ เกี่ยวกับเรื่องนักเตะตัวรุกเนี่ยก็ยังมีคนนี้ด้วยครับวิกเตอร์โอซิเมนนะครับอันนี้ก็ เป็นรายงานของเพลเทนเบิร์กเช่นกันนะครับเดี๋ยวต้องฟังกันว่าเอ้ยทำไมเขาเป็นสายเยอรมันนี่นะทำไมถึงมีข้อมูลเกี่ยวกับทาง วิกเตอร์โอซิเมนนะครับทางเพลเทนเบิร์กบอกแบบนี้ครับบอกว่า วิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าของนาโปลีเนี่ยกำลังทำผลงานยอดเยี่ยมนะแล้วก็โฟกัสไปที่สเต็ปถัดไปของอาชีพตอนนี้มีแมนซิตี้เชลซีเปแอสเชแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจ เคสของซิตี้เนี่ยแม้จะมีทั้งเออร์ลิงเบราท์ฮาลันด์แล้วก็ฮูเลียนอัลวาเรสแต่ก็ยังสนใจอยู่ดีส่วนบาเยิร์นมิวนิกครับที่ก็กำลังมองหากองหน้าคนใหม่นะบาเยิร์นจะไม่ร่วมวงล่าตัวครับเพราะว่าค่าตัวแพงมากขั้นต่ำเนี่ยน่าจะหนึ่งร้อยล้านยูโรเลยนะครับก็ที่ เพลเทนเบิร์กมีสายข้อมูลนี้เพราะว่าเขาก็เป็นได้รับข้อมูลเกี่ยวกับบาเยิร์นมาด้วยว่าบาเยิร์นจะไม่ร่วมล่าตัวแล้วก็อาจจะสอบถามมาว่าเฮ้ยตลาดหนนี้ถ้ามันจะแย่งกันมีใครบ้างก็ confirm อีกครั้งนะครับว่าเชลซีสนใจซึ่ง อ่าก่อนหน้านี้สื่ออังกฤษหลายเจ้าอย่างเทเลกราฟก็เคย confirm ไปแล้วครับว่าเชลซีสนใจโอซิเมนจริงๆ แล้วก็อันนี้เพรเทนเบิร์กที่เป็นนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยก็ confirm ว่าเชลซีสนใจโอซิเมนจริงๆ อ่าเกี่ยวกับวิกเตอร์โอซิเมนเนี่ยทางริโอเฟอร์ดินานด์นะครับตำนานกองหลังแมนยูเขาบอกเลยนะว่า เชลซีเนี่ยปัญหาคือกองหน้านะครับแล้วก็ ถ้าจะซื้อกองหน้าเนี่ยจะคงจะไปเอาพวกแฮร์รี่เคนเนี่ยไม่น่าซื้อได้เพราะว่าเชลซีกับสเปอร์เป็นอริกันถ้าแฮร์รี่เคนจะย้ายเนี่ย น่าจะไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าทำให้ถ้าเชลซีจะหากองหน้าจริงๆเนี่ย ริโอเฟอร์ดินานด์เขาบอกเลยนะครับว่ามีโอกาสที่เชลซีจะจิ้มวิกเตอร์โอซิเมนสูงมาก ผลงานฤดูกาลนี้ถือว่าดีมากนะครับยิงในลีกไปแล้วสิบเก้าประตูจากการลงสนามยี่สิบสองนัดก็โอ้โหค่าเฉลี่ยก็คือยิงเกือบๆนัดละลูกเลยนะครับแล้วก็ถ้านับรวมทุกรายการเนี่ยยิงไปแล้วยี่สิบเอ็ดประตูส่วนค่าตัวที่แพงเนี่ยหลักๆเลยมีสองปัจจัยหนึ่งคือนาโปลีเขาไม่ได้ซื้อมาถูกๆครับนาโปลีเขาซื้อมาจากลิวเนี่ยค่าตัวเงินต้นก็เจ็ดสิบล้านยูโรละมี add-on อีกสิบล้านยูโรรวมเป็นแปดสิบล้านยูโรนะครับเพราะฉะนั้นค่าตัวที่ซื้อมาเนี่ยมันประมาณแปดสิบเขาคงไม่ขายถูกๆเขาก็ต้องขายเอากำไรอยู่แล้วถูกไหมครับสองประธานสโมสรของนาโปลีเขี้ยวมากครับออเรลิโอเดลลาเรนติสขึ้นชื่อเรื่องการโก่งราคานักเตะอยู่แล้วผมว่าเผลอๆนะ มันจะไม่ใช่ขั้นต่ำหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับแต่มันอาจจะเป็นขั้นต่ำหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรเลยด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งยี่ห้อเดลาเรนติสเขาโก่งค่าตัวยับครับอย่างคูลิบารีเนี่ยโก่งร้อยล้านมาตลอดจนเหลือสัญญาแค่ปีเดียวโก่งไม่ได้แล้วก็เลยขายให้เชลซีประมาณสามสิบล้านปอนด์นิดๆนะครับต้องรอให้สัญญาเหลือน้อยๆอายุแตะเลขสามอ่ะถึงจะยอมขายถูกๆได้ซึ่งตอนนี้คือนาโปลีมันมีตัวเก่งสองคนก็คือโอซิเมนกับทางคริชาคอวัชครีเดียที่เป็นปีกใช่ไหมครับก็ผมดูทรงแล้วก็ไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบทั้งคู่ถามว่าเก่งไหมเก่งนะ คนนี้เป็นสไตรเกอร์เบอร์เก้าเลยครับเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์ผมดูเขาเล่นเนี่ยผมนึกถึงเอดินสันคาวานี่จมูกไวนะครับยิงด้วยเท้าคมนะครับลูกกลางอากาศลูกหม่งเนี่ยดีมากแล้วก็จะมีท่ายิงแบบพลิกแพลงหวือหวาลูกยิงแบบคาดไม่ถึงแบบท่ายิงนะไม่ใช่หมายความว่ายิงกงยิงไกลอะไรแบบนี้นะพวกท่ายิงแปลกๆพิสดารพวกนี้มีมีให้เห็นเหมือนกันผมว่าถ้าทีมไหนต้องการกองหน้าเบอร์เก้าตัวจบคมๆเนี่ย คนนี้ดูจะตอบโจทย์นะครับแต่ผมรู้สึกว่า ถ้ามันเป็นค่าตัวหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรเนี่ย ผมว่าอาจจะสูงไปนะครับคือเชลซีต้องการกองหน้าไหมก็ต้องการนะครับเพราะว่าฮาแวร์ตซ์ดูจะเป็น false nine มากกว่าแต่ แต่เชลซีมันไม่ได้แบบต้องแก้แค่กองหน้าอย่างเดียวไงกลางรับก็ต้องซื้อนะครับไหนจะต้องแบบมีจ่ายค่าตัวเอ็นคุนคูช่วงซัมเมอร์นะครับแล้วก็ไหนจะต้องมีเรื่องของการไปคุยเรื่องจะเซ็นถาวรชูเอาเฟลิกซ์อีกไหมเนี่ยซึ่งค่าตัวเฟลิกซ์ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านผมก็เลยมองว่าถ้ามันเป็นตัวเลขระดับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบวกกับที่เชลซีทุ่มไปมหาศาลห้าร้อยกว่าล้านปอนด์ในช่วงสองตลาดที่ผ่านมา ถ้ามันหลัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ผมว่าค่อนข้างยากนะครับสำหรับโอซิเมนเชลซีอยากได้จริงไหมน่าจะอยากได้จริงแต่ถ้าตัวเลขมันแพงเวอร์ขนาดนั้น ผมว่าก็ค่อนข้างยากยกเว้นอ่ะถ้ามันเป็นร้อยยูโรกลมๆเนี่ยร้อยล้านยูโรกลมๆมันจะประมาณแปดสิบกว่าล้านปอนด์แปดสิบห้าถึงแปดสิบแปดล้านปอนด์แล้วแต่ช่วงค่าเงินของปอนด์ณเวลานั้น ถ้ามันเป็น rate ประมาณนี้ผมว่าเป็นไปได้แต่ถ้าเป็นค่าตัวพอๆกับเอนโซเลยเนี่ย ผมว่ายังค่อนข้างยากนะครับแล้วผมก็พูดมาเสมอว่าถ้าเกิดแบบอยากได้ค่าตัวถูกกว่านี้ผมค่อนข้างเชียร์ดูซานวลาโฮวิชนะผมว่าเก่งทั้งคู่นะทั้งโอซิเมนทั้งวลาโฮวิชผมว่าเก่งทั้งคู่แต่ด้วยปัญหาการเงินหลักๆของยูเวนตุสเนี่ย ผมว่ายูเว่มีโอกาสขายในราคาที่ไม่แพงเวอร์ผมว่าวลาโฮวิชอาจจะได้ค่าตัวใน rate ประมาณ ที่เชลซีอยากจะเซ็นชูเอาเฟลิกซ์เลยด้วยซ้ำไป เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านเนี่ยผมว่าพอมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับอ่ะก็เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับว่าสไตรเกอร์เบอร์เก้าเชลซีจะยังไงนะครับ มีข่าวกับราฟินญาด้วยครับข่าวนี้มาจาก Daily Mail นะครับคนรายงานชื่อว่าไมเคิลรัตลิงนะครับของ Daily Mail เหมือนที่บอกไป เขาบอกว่าเชลซีกับนิวคาสเซิลนะครับกำลังจับตาสถานการณ์ราฟินญาปีกของบาร์เซโลนาอยู่ครับสื่อบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยอาจจะต้องขายนักเตะบางคนออกไปในช่วงซัมเมอร์เพื่อปรับสมดุลการเงินให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ชื่อของราฟินญาเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่เป็นไปได้ สื่อบอกว่าแม้เชลซีจะเคยพลาดคว้าตัวราฟินญาเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนะครับตอนยังอยู่กับลีดส์เนี่ยเคยเกือบจะจะได้ตัวแต่ว่านักเตะมีใจให้บาร์ซ่ามากกว่าก็เลยพลาดไปแต่ถึงจะพลาดข่าวบอกว่าจนถึงตอนนี้เชลซีก็ยังจับตาดูฟอร์มของราฟินญาเหมือนเดิมนะครับซึ่งเชลซีอาจจะมองหาริมเส้นถนัดเท้าซ้ายสักคนนะครับเพื่อแทนที่ฮาคิมซีเยกที่ เล่นคล้ายๆกันปีกขวาถนัดเท้าซ้ายเหมือนกันเนี่ยฮาคิมซีเยกน่าจะย้ายช่วงซัมเมอร์นี้ นะครับก็เลยมองว่าถ้าเสียซีเยกอาจจะเอาราฟินญาก็ได้แต่สไตล์ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะขนาดนั้นนะซีเยกมันเป็นปีกกึ่ง playmaker แต่ราฟินญามันเป็นปีกตัวเทคนิคตัวเลี้ยงลุยจริงๆนะครับในมุมผมผมว่าดีลนี้เป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า อย่างแรกเลยคือระยะหลังฟอร์มราฟินญากับบาร์ซ่าดีมากมีช่วงหนึ่งที่ฟอร์มแย่จนจนสายข่าวบาร์ซ่าบอกว่าอาจจะขายแต่หลังๆมาในฟอร์มดียิงมาสองนัดติดแล้วด้วยนะครับผมว่าโอกาสยากถ้าบาร์ซ่าจะปล่อยตัวหลักเอาเงินเนี่ยน่าจะเป็นคนอื่นมากกว่าอย่างตัวรุกมีโอกาสเป็นพวกอันซูฟาติพวกเนี้ยเฟรันตอเรสพวกเนี้ยมากกว่าผมว่าราฟินญาน่าจะอยู่ต่อนะครับแล้วก็ในมุมเชลซี โอ้เจ็บแล้วก็อยากจำนะครับเคยแบบอยากได้แต่เขาไม่เลือกเราอะผมก็แบบไม่ได้อยากได้แล้วอะถ้าเกิดเขาเคยปฏิเสธเรามาแล้วครั้งหนึ่งอีกอย่างคือถ้าเชลซีคิดจะเล่นแผนหลังสามระยะยาวนะ ตัวรุกหลังกองหน้ามันจะเหลือโควต้าแค่สองคน แล้วตอนนี้เรามีทั้งเฟลิกซ์สเตอร์ลิงมูดริกเมสันเมาท์มาดูเอเคอะต่อให้ไม่ได้เซ็นถาวรกับเฟลิกซ์ก็ไปเอาเอ็นคุณคูมาแล้วอีกคนนึง คือผมว่าถ้าจะลงทุนกับตัวรุกเพิ่มเติมเนี่ย เชลซีไม่น่าจะลงทุนกับตำแหน่งกลางรุกหรือว่าตำแหน่งปีกแล้วอะในมุมผมนะ แล้วก็ปีกขวาถนัดเท้าซ้ายเราก็รอปั้นโนนี่มาดูเอเคอยู่ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะลงทุนกับตัวรุกมันอาจจะเป็นกองหน้ามากกว่ากองหน้าเบอร์เก้ามากกว่าหรือไม่ก็ไปลุ้นเซนถาวรกับชูอัลเฟลิกซ์มากกว่าข่าวนี้จาก Daily Mail ก็ tier สอง tier สามก็พอพอฟังไว้ได้แต่ผมยังมองว่าโอกาสยังค่อนข้างยากที่จะเกิดดีลนี้ขึ้นมานะครับ ปิดท้ายกันที่เรื่องสนามใหม่เชลซีครับมีความเห็นของวิลเลียมกัลลาสนะครับอดีตกองหลังเชลซีเขาออกมาแสดงความเห็นนะครับว่าถ้าเป็นไปได้นะอยากให้สนามใหม่เนี่ยเพิ่มความจุเป็นสัก หกหมื่น ที่นั่งเลยเพราะเชื่อว่าถ้าเป็น หกหมื่น ที่นั่งด้วยดีกรีแฟนบอลเชลซี การจะทำให้คนดูเต็มสนามทุกนัดไม่ใช่เรื่องยากแฟนเชลซีเยอะเหมือนกันและเชลซีควรต้องทำด้วยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยความจุของสแตมฟอร์ดบริดจ์ยังน้อยเกินไปแต่ก็ไม่เชิงว่าสนามปัจจุบันไม่ดีเพราะตอนที่ผมย้ายจากมาร์เซยมาอยู่กับเชลซีเนี่ยสองสนามความจุไม่ได้หนีกันมากแต่ของสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยดีตรงที่นักเตะจะใกล้กับแฟนบอลมากเพราะตรงอัฒจันทร์มันจะอยู่ชิดกับตัวตัวสนามที่ลงไปแข่งขันเลยครับจะมีความใกล้ชิดกันทำให้มันมีความรู้สึกที่แตกต่างออกไปแล้วก็ใกล้ชิดกับแฟนบอลมากกว่าเดิม กาลาสก็เชียร์นะครับว่าควรจะ เพิ่มความจุแต่เขาไม่เชียร์ให้ย้ายที่นะถ้าเกิดจะทำก็คือขอให้ขยายหรือไม่ก็ทุบสร้างที่เดิมมากกว่าแล้วก็ทางฟุตบอลลอนดอนเนี่ยเขาช่วยคำนวณเพิ่มเติมนะครับว่าสมมุติถ้าเพิ่มความจุนะเอาแบบสั้นๆเลยนะเอาแบบน้อยๆเลยนะเพิ่มมาสัก หนึ่งหมื่นสองพัน ที่นั่งเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน เพิ่มมาแค่นี้ แล้วดูจากค่าเฉลี่ยตัวของเชลซีคิดเป็นค่าเฉลี่ยเนี่ยเชลซีจะทำเงินได้เพิ่มถึงปีละ สิบสอง ล้านปอนด์ นะเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน คุณทำเงินเพิ่มได้ถึงปีละ สิบสอง ล้านปอนด์แล้วถ้าเกิดคุณเพิ่มมากกว่านี้ล่ะปัจจุบันสแตมฟอร์ดบริดจ์จุได้ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน สี่หมื่นสองพัน ถ้าเพิ่มเป็น หกหมื่น เนี่ยรายได้ต่อปีมันเกือบ ยี่สิบ ล้านปอนด์เลยนะครับแล้วมันไม่ใช่แค่ค่าตั๋วนะมันมีค่า match day พอคนเข้ามาดูมากขึ้นมีโอกาสที่เขาจะซื้อของกินซื้อน้ำเครื่องดื่มอาหารต่างๆกับกับกับของสโมสรรายได้สโมสรมันก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นตัวความจุเนี่ยสำคัญจริงๆมันอาจจะใช้เวลาเป็นสิบปีนะกว่าคุณจะคืนทุนได้แต่ระยะยาวดูแล้วยังไงก็คุ้มนะครับเกี่ยวกับการทำสนามใหม่นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับทั้งยาแก้ไอตาขันตีนะครับแล้วก็สมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับฝากไปเที่ยวบ้านชีสเค้กเขาใหญ่รีสอร์ทกันด้วยนะครับบรรยากาศสวยงามน่าไปเที่ยวจริงๆเลยนะครับแล้วก็ Kodcool Perfume นะครับร้านน้ำหอมแบ่งขายนะครับเจ้าของสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่มาลงกับช่องปีเตอร์โบ๊ทเป็นแฟนเชลซีด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับฝากไปอุดหนุนกันด้วยช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบายหมดแรงท้องเสีย